สวัสดีค่ะทุกคน
That cat wants food.
Pardon?
That cat wants food.
<laughs> I know they look skinny, isn't it? ไปจ้า จะพาเอาขนมปังไปให้เป็ดเด้อ กับลูกสาว ลูกสาว say สวัสดีค่ะ เอ๊ะ พาไปเอาขนมปังให้เป็ด ย่าง พากันย่าง อากาศวันนี้ไม่มีแดด แต่ลม แต่ไม่หนาวนะคะ ร้อนอยู่ อันอีหล่าเฮ็ดผม <laughs> หยิกให้ มันบ่แม่นผมหยิกเลย มันเหมือนอันคนบ่หวีผม <laughs> ลมมันพัดก็เปิดเปื้อซื่อ เบิ่งดู ไป เบิ่งท้องฟ้าวันนี้ ท้องฟ้าวันนี้ไม่มีแดดนะคะ มีแต่เมฆ มีแต่เมฆดำๆ มันบ่ตกดอกมื้อนี้นะ มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ดีอยู่ มันบ่ค่อยฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายหลายก็หลายก็บ่ไหว ฮ้อน ฮ้อนย่าง มื้อนี้โอเคอยู่เนาะ กะเชกันเนาะ บ่ฮ้อนเนาะ มื้อนี้เนาะ มันบ่ฮ้อนเนาะลูกเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ลมเนาะ ฮู้บ่ว่าหม่ามี้เว้าหยัง <laughs> ลม windy, yeah, it's wind. บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน it mean it's not hot. Yeah, I know you understand, but you just pretend not understand. เขา pretend ซื่อๆ เด้อจ้า เขาแบบทำเป็นบ่เข้าใจซื่อๆ เธอเข้าใจหม่ามี้ใช่ไหม หม่ามี้พูดนะ
Huh?
<laughs> เธอเข้าใจหม่ามี้ใช่ไหม หม่ามี้พูด
What are you saying?
<laughs> You understand, yeah?
No.
Oh, yes, you are.
No, I don't.
วุ้นนะ Yeah.
You're saying Mommy speaking in Thai.
หยุด ไป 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 <laughs> ไป สิพาไปเอาขนมปังไปให้เป็ดเด้อจ้า เบิ่ง มาแล้ว ได้มาแล้ว ไปกัน ทางขนมปัง เออ ทางขนมปัง ทางเอาขนมปังไปให้เป็ดเด้อจ้า เบิ่ง เขียวชอุ่มนี่ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย อันนี้ต้นไม้ที่โปรดปรานมาก ต้นไม้อันนี้เด้อจ้า โปรดปราน ไป ลงตรงนี้ไหมลูกนะ You wanna go down, go down? This way. เนี่ย ต้นไม้ใหญ่ๆ มักมานั่งตรงนี้แหละ มัก ไปหาเป็ดกัน เชคก็เปิดเร็วลูก ขนมปัง ขนมปังให้เลย ขนมปังนะคะ Make some pieces เอ๊ะ ให้ทีละนิดทีละหน่อย โอเค เร็วๆ สีเกินค่ะแม่ นะ ใส่คนสวย คนสวยของอีแม่ ไป พามาเบิ่งเป็ดเด้อจ้า เบิ่ง อันนั้นเมืองปราสาทนะคะ Caerphilly Castle ค่ะ อู้ อู้ โอ้ watch out for it.